เช็ค สิบสี่ รายชื่อนักตบ avc ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชายเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย พี พี ที วี เอสโคล่า สองพันยี่สิบสอง avc ครับ ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันกันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งทีมหนุ่มไทยจะได้กลับมาลงสนามแข่งขันในเกมที่บ้านนะครับ และที่จังหวัดนครปฐมเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี หลังจากที่ลงแข่งขันครั้งล่าสุดในวอลเลย์บอลชาย avc cup สองพันสิบหก และวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด นะครับ รอบคัดเลือกรอบแรก โซนอาเซียนเมื่อ สองพันสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนักกีฬาแต่ละตำแหน่งกันเลยนะครับ เซตเตอร์นะครับ มี หนึ่ง มาวินมณีวงศ์ สอง อดิพงษ์ผลพินโย สาม คงกระพันทองขาวนะครับ บอลเร็วนะครับ สามคนนะครับ หนึ่ง ชยุทธคงเรือง สอง ฉัตรมงคลประเกตแก้ว สาม ประเสริฐปิ่นแก้วนะครับ ตำแหน่งหัวเสานะครับ สี่คนนะครับ อัศนพันธ์ จันทจร นภาเดชพินิจดี อนุรักษ์พันลำ กันตพัฒน์คุณมีนะครับ บีหลังนะครับ ก็มีอมรเทพคนหารซึ่งเป็นกัปตันทีมคนล่าสุดนะครับ แล้วก็ธนัทบำรุงภักดีนะครับ ตัวรับอิสระ สองคนนะครับ ศิวดลสรรหาธรรม และนพวิทย์เหงกระโทกนะครับ ซึ่งดูจากรายชื่อนะครับ คงกระพันทองขาว ตำแหน่งมือเซต ประเสริฐปิ่นแก้ว ตำแหน่งบอลเร็ว อนุรักษ์พันลำ ตำแหน่งหัวเสาธนัทบำรุงภักดี ตำแหน่งบีหลัง และนพวิทย์เหงกระโทกนะครับ ตำแหน่งตัวรับอิสระ เพิ่งจะติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในรายการนี้นะครับ ทีมชาติไทยอยู่ในสาย เอ ร่วมกับฮ่องกงและเกาหลีนะครับ นัดแรกก็จะลงสนามพบกับฮ่องกงในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ และนัดที่สองก็จะพบกับเกาหลีในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ ช่อง สามสิบหก นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมในการชมการแข่งขันนะครับ ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่บริเวณหน้าสนาม นะครับก็ถ้าเกิดเป็นชาวไทยนะครับบัตรราคาห้าสิบบาทส่วนต่างชาติก็หนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนนักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบก็เข้าชมฟรีนะครับก็ถือว่านะครับเราก็ได้จะได้เห็นผลงานนะครับนักตบที่เพิ่งเข้าทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ทางช่องเรื่องของผมบายช่างยอดก็ขอเอาใจช่วยนักตบทีมชาติไทยนะครับประเภททีมชายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ